สวัสดีไปยังนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ในวิชาสุขศึกษานะครับ ในเรื่องของระบบประสาทและสมองนะครับ คุณครูนิวัฒน์แก้วประเสริฐนะครับ ที่จะมาให้ความรู้เราในเรื่องนี้ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาเรียนมารู้ถึงตัวชี้วัดนะครับ ที่เราจะเรียนรู้นะครับ สำหรับตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งก็คือนะครับ อธิบายความสำคัญของระบบประสาท และระบบต่อมไร้ท่อที่มีผลต่อสุขภาพ การเจริญเติบโตและพัฒนาการนะครับของวัยรุ่นนะครับ นักเรียนเรียนแล้วต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ครับ ระบบประสาทนะครับ ระบบประสาทก็คือเป็นศูนย์กลางที่ควบคุมการทำงานนะครับของร่างกายในการแสดงปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับ อย่างเช่นการมองเห็นการสัมผัส การดมกลิ่นนะครับ และก็อื่นอีกมากมายนะครับ ที่ ส่วนของร่างกายของเรานะครับ ได้มีนะครับ ได้มีระบบนะครับ อย่างเช่น เรามองเห็นภาพต่างๆเนี่ยมีการประมวลผลว่าเป็นภาพรูปภาพอะไรนะครับ มีการสัมผัสพื้นหยาบพื้นเรียบนะครับ ผิวสัมผัสพวกนี้นะครับ หรือการดมกลิ่นนะครับ ได้กลิ่นหอมกลิ่นเหม็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ส่วนเรื่องของระบบประสาทนะครับ แบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ ระบบประสาทส่วนกลางและระบบประสาทส่วนปลายนะครับ ซึ่งระบบประสาทส่วนกลางนะครับ มีสองส่วนแยกย่อยออกมาเป็นนะครับ สมองและไขสันหลังนะครับ ระบบประสาทส่วนปลาย มีสองส่วนนะครับ มีส่วนที่สั่งการและส่วนที่รับความรู้สึกนะครับ สมอง นะครับ ประกอบด้วยสามส่วนด้วยกันนะครับ ได้แก่สมองส่วนหน้า สมองส่วนกลาง สมองส่วนท้าย สมองส่วนหน้าประกอบด้วยสี่ส่วนดังนี้นะครับ และก็เป็นส่วนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือเซริบัมนะครับ ส่วนที่สอง ออนแฟกทอริบัม ส่วนที่สามทารามัส ส่วนที่สี่ไฮโพทาลามัส สมองส่วนกลาง สมองส่วนท้ายประกอบด้วยสามส่วนนะครับ ดังนี้ หนึ่ง cerebellum สอง medulla oblongata สาม pons สมองส่วนหน้านะครับ ได้แก่ cerebrum นะครับ cerebrum ทำหน้าที่ควบคุมกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น การพูด การมองเห็น การได้ยิน การเรียนรู้ สติปัญญา ความคิด ความจำนะครับ นักเรียนก็ดูที่หน้าจอไปด้วยเลยนะครับ ก็จะมีคำอธิบายอยู่นะครับ ส่วนที่สองนะครับ olfactory bulb นะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับการดมกลิ่นนะครับ ส่วนที่สามทาลามัสนะครับ เป็นศูนย์รวมของกระแสประสาทและถ่ายทอดสัญญาณส่งไปยังสมองส่วนต่างๆ และส่วนที่สี่นะครับไฮโพทาลามัส ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนประสาทบางชนิดนะครับ ซึ่งมีส่วนควบคุมกระบวนการ เช่น ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ควบคุมความดันโลหิต ควบคุมการเต้นของหัวใจ การนอนหลับ อารมณ์ความรู้สึกนะครับ ส่วนสมองส่วนกลางนะครับ เป็นส่วนที่มีขนาดเล็กนะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับการมองเห็นการได้ยินการสัมผัส สมองส่วนท้ายนะครับ ได้แก่ส่วนที่หนึ่งนะครับ cerebellum นะครับ ควบคุมการประสานงานส่วนต่างๆของร่างกายและระบบกล้ามเนื้อเพื่อให้ทำงานอย่างสมดุล สอง Medulla oblongata นะครับทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในอย่างเช่น การไอ การจาม การไหลเวียนโลหิต การหายใจ การอาเจียนนะครับ ส่วนที่สาม พอนทำหน้าที่ควบคุมการทำงานบางอย่าง เช่น การทำงานของกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้า การหลับตา การยิ้ม การยักคิ้ว รวมถึงการเคี้ยวอาหารและการหลั่งน้ำลายด้วยนะครับ ในส่วนของไขสันหลังนะครับ ไขสันหลังจะทำหน้าที่ถ่ายทอดกระแสประสาทของสมองระหว่างสมองกับส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ซึ่งจะมีสมองนะครับเป็นส่วนสั่งการและก็สั่งงานมายังไขสันหลังและก็ส่งต่อประสานไปยังเส้นประสาทและก็ไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกายนะครับ ส่วนประสาทส่วนปลายนะครับ เป็นระบบประสาทที่เชื่อมต่อจากส่วนต่างๆของสมองนะครับ และไขสันหลังไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย รับความรู้สึกและการเคลื่อนไหว ระบบประสาทที่มีผลต่อสุขภาพนะครับ หนึ่ง ควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในร่างกาย สอง ควบคุมสภาวะแวดล้อมในร่างกายให้อยู่ในสภาวะสมดุล สาม ช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสรีระร่างกายที่เหมาะสม ระบบประสาทที่มีผลต่อพัฒนาการนะครับ หนึ่ง พัฒนาการที่เหมาะสมกับวัย สอง พัฒนาการด้านความคิดสติปัญญาและจริยธรรมที่เหมาะสม สาม ควบคุมพฤติกรรม ระบบประสาทที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย หนึ่ง ก่อให้เกิดการดำรงชีวิตที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย สอง มีหน้าที่สำคัญในการคิดวิเคราะห์เพื่อหารูปแบบในการดำรงชีวิตที่เหมาะสมต่อตนเอง ต่อไปในเรื่องของการดูแลรักษาระบบประสาทนะครับให้ทำงานนะครับ อันที่หนึ่ง มันสำรวจดูแลสุขภาพของตนเอง สอง หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง สาม หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆ สี่ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ห้า ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หก ถนอมบำรุงนะครับ รักษาอวัยวะต่างๆที่เกี่ยวข้อง เจ็ด พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอ แปด ระมัดระวังป้องกันการได้รับบาดเจ็บนะครับ หรือการเกิดอุบัติเหตุนะครับ เก้า หากมีการบาดเจ็บนะครับ ควรรีบพบแพทย์ทันทีนะครับ ครับเป็นไงครับนักเรียนสำหรับวันนี้นะครับที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของระบบประสาทและสมองนะครับ คุณครูก็หวังว่านะครับนักเรียนจะได้ความรู้นะครับในเรื่องของระบบประสาทและก็สมองนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ คิดว่าถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจยังไงก็ย้อนกลับไปดูคลิปซ้ำนะครับ หรือว่านะครับไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมในเรื่องของระบบประสาทและสมองนะครับ ครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ